เป็นเป็นอย่างนี้
อันนี้ออกแนวติ่งเกาหลีหรือเปล่าครับผม
น่ากลัวปะล่ะ
แล้วที่ฉันบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็น limit ที่ลดลงแล้วเพราะว่าวันนี้เธอใส่ส้นสูง
ส้นสูงครับ
ถ้าส้นเตี้ยละโอ้โหโดนกันเป็นจิงโจ้เลย
จะ alert ไปไหนใช่ไหมครับ
แต่มันก็สร้างรอยยิ้มให้กับทุกๆคนนะฮะแต่ถ้าในกรณีกลับกันพี่ปาล์มเจอน้องโบ
พี่ปาล์มทำยังไงคะ
ดีๆนะครับ
แต่งงานกับพี่ไหมครับ
พี่เจอขอแต่งงานเลยเหรอ
อ้าวโถพี่มีถามถึงลูกก็บุญแล้ว
ตายแล้วนี่อันนี้เอาฮาใช่ไหม
อันนี้เอาฮา
ไม่ไม่คิดอะไร
ไม่มี
เออ
การแสดงบนเวทีเท่านั้น
ใช่ต้องสายตากูไม่ลอกแรกเดียว
เออ Kacha คะแล้วโบเป็นยังไงบ้างในสายตา Kacha คะ
ดีครับดีครับ
มองหน้า
ประชดหรือเปล่าหยอ
จะประชดทำไมเราเคยพูดประชดกับโบเหรอ
คืนนี้มีเรื่องแล้วล่ะ
ไม่แรกๆผมว่าทุกๆคนเลยพอแบบเรามาเจอกันครั้งแรกเรายังไม่รู้ไงว่า character แต่ละคนเป็นยังไงพอมาเจอโบแรกๆเฮ้ยโบต้องเรียบร้อยอ่อนหวานน่ารักพอมาเข้าฉากกันสักเดือนหนึ่งจริงๆไม่ใช่ถึงถึงสำหรับผมไงกว่าผมจะเปิดตัวว่าผมเป็นนินจาก็เดือนหนึ่งนะ
ถูกถูกถูก
ประมาณเดือนหนึ่งก็อย่าง character อย่างนี้เลยมาแบบกระโดกกระเดก
อืมแล้วชอบไหมอ่ะ
ก็ชอบ
เออ
ทำไม
ไม่แปลก
เดี๋ยวก็ต้องขอการกันตัวโบออกจากงานด้วยนะครับผมตอนเสร็จงาน
อันนี้ก็เป็นโบนะคะ character ของหวานนั่นเองมาที่คนนี้น้องเล็กสุดที่รักของพี่ๆทุกคน
ถูกต้องกัดฟันทำไมวะ
อาโซเอาไม้ไป
จังหวะโบดีนะ
ออกแรงจริงจังหวะกระชากใจมาก
โซ่เป็นยังไงบ้างซ้อมละครมารู้สึกยังไงบ้างคะที่ผ่านมา
ภาษา
รู้สึก
ภาษาโซ่
โซ่โซ่
รู้สึกยังไง รู้สึกสนุกครับ แล้วก็ รู้สึกผมก็ดีใจตัวเองนะครับที่ได้มีโอกาสมาเล่นละครเรื่องนี้
อ่า
ก็ดีใจครับที่เจอพี่ๆที่น่ารักครับผม
อ๋องั้นมาถามที่พี่แม็กก่อนเลยพี่แม็กรู้สึกยังไงบ้างคะที่ที่มีน้องโซ่มาเล่นในละครเรื่องนี้ด้วย
โซ่เนี่ยเหมือนเหมือนผ้าพันคอขนมิ้งของผมนะฮะมันจะคอเคลียร์อยู่ที่
แต่จะนัวเนี่ยคอ
เออรอบรอบตัว
แม็กไม่ใช่ของของทุกคน
ของทุกคนครับผมคือบางทีแล้วอยู่ในซีนเราเล่นเราเราเราเล่นซีนอยู่อย่างเงี้ยอยู่ดีก็เดินมา
พี่แม่ครับ
เราก็งงด้วยเหตุผลใดวะ
พี่แม่ครับ
ให้น้องอธิบายให้น้องอธิบาย
ทุกคนทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมทำให้ดู
อยู่ใกล้ด้วยอยู่ใกล้ด้วย
โอเค
มันมี
ทุกคนนั่งก่อน
เอาพี่ใหญ่พี่ใหญ่ต้องยืนเนี่ย
พี่ปาล์มผมว่าโบอยู่ใกล้โซ่ไม่ค่อยปลอดภัยแล้วล่ะ
เผลอไม่ได้เลยณตอนนี้คุณอย่าเอาโบไปจากโซ่ครับ
ครับทำไมครับ
เพราะมันติดพี่ด้วยครับ อย่าทำอย่างนั้นต้น
โอเค
เราเป็นพวกเดียวกัน
แหมเก่งกันทุกคน
ไม่มีใครสนใจพี่ตาบ้างเหรอเนี่ย
นี่ไง
ฮะ
เห็นไหมพอกอดปุ๊บเงียบกริบเงียบกริบ
ฉันทำให้มันไม่เงียบก็ได้
อ่ะ
เป็นไรกันคะ คือแค่เดินมาเองยังไม่ได้ทำอะไรเลย
คือรอบตัวคชาเนี่ยเหมือนมียันอะไร
จริงๆปีศาจมาปุ๊บนะ อ่าอันนี้ก็เป็นน้องโซ่นะคะก็เป็นผ้าพันคนมิ้งของทุกคน
ใช่ครับใครอยากพูดถึงต้นบ้างครับ
ไม่มีครับผม
งั้นพูดถึงคชากันดีกว่า
ครับ
มันผ่านจริงเลย
อะไรนะ
ถ้า
ผมได้
ข้ามไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หรอก